สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทักทายคนในไลฟ์ด้วยนะครับผมช่วงนี้ยังโสดยังซิงกดรักรัวๆหน่อยครับผม เชิญน้องๆพี่ๆศิลปินทุกท่านนะครับผมขึ้นสู่บนเทวีด้วยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
น้องสองคนที่ร้องเพลงไปจบสองเพลงเมื่อตะกี้น้องผมเป็นคนดีมากครับผม
ดีอะไรพี่
บางครั้งก็ดีไม่ห่างเหิน
บางครั้งก็
บางครั้งก็ดีจนเหิน
ทำไม
บางครั้งก็ดีกระแทกเหิน
เอ้ยเหมือนพี่เนเลย
เฮ้ย
ผมจะบอกให้ พี่เนนี่เป็นคนที่ดีมากฮะ
ทำไมฮะ
บางทีก็ดีกระแทกเหิน
เฮ้ย
เอ้ย
บางทีก็ดีหม
เฮ้ย
แต่ส่วนมากนี่จะดีหมมากกว่า
เฮ้ย
สรุปแล้วเป็นคนที่ดีฮะ
ใช่ฮะ
ดีไม่ห่างเหินครับผม
เฮ้ย
เอาไปไม่ดัง
ดีไปหมดทุกอย่างฮะ
สรุปแล้วไลน์นี้มีแต่คำว่าดีกับคำว่าเหินนะฮะ
ใช่
ดีดีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบ
น่ารักมาก ไม่เงียบนะฮะ
น้องฝ้ายครับน้องฝ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ดีครับ
ครับ
เราว่าช่วงนี้โควิดเรายืนห่างๆกันดีกว่า
ไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไรใช่ไหม
สโมกมาแล้ว เราสโมกมาแล้วใช่ไหม
สวอกสวอก
เอาสวอกโอเค
สวัสดี
ก็งานวันนี้ครับเราสวอกตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้วนะครับ
สโมก
ครับ
พวกเราเลยไม่ใส่ผ้าอนามัยกันนะครับ
หน้ากากฮะหน้ากากหน้ากากหน้ากาก
หน้ากากอนามัย เมื่อกี้ไปกินข้าวกันที่ไหนพี่ กินข้าวกันหรือยัง
อะ
กินข้าวกันยังเมื่อกี้
กินแล้ว
กิน
ปกติแกงเขียวหวานมันต้องเป็นแกงเขียวหวานใช่ไหมแต่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ลิ้นไม่ค่อยรับรสเลย
ใช่
เอ้ย
เดี๋ยว
อยู่ห่างไว้อยู่ห่างไว้พี่ปลอดภัยนะผมบอกก่อน
รับรถ
ไอ
อยู่ห่างไว้อยู่ห่างไว้
อะ
เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
นี่ฉีดดีโอยังไม่ได้กินดีโอเลยเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
มึงไปติดมาเมื่อคืนใช่ไหม
ติดผมติด ดี
ติดสาวราชบุรี
<laughs> ล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
แล้วแฟนพี่ไปไหนแฟนพี่ยังไม่มาเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
เขาเรียกขึ้นเวทีหมดแล้วยังไม่มาเลย
อย่าเสียใจไปเลย
อ๋อ
พี่ต้องลงโทษแล้วแหละต้องลงโทษแล้วแหละ
ที่รัก ทำอะไรอยู่
คนไหนอ่ะ
มาได้แล้ว
เอาหรือเอา อันนั้นไม่ใช่
เรียกคนอยู่แล้วอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นสินั่นมันของเฮ้ยนั่นมันของไอ้เป๊ก
อ่า
พี่เบส
อ๋อ ไอ้แป๊กไอ้แป๊ก
อ่า
ที่รักรีบมา เขาหิวข้าว
เอา
แต่บางทีก็หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว
ส้นตีนใช่ไหมพี่
มุกมันกำลังจะไปได้ดีแล้วมาหักหน้าเลยแป๊ก
แฟนมายืนตรงนี้ดิแฟน เรียกแฟนนั่นแหละเอ้ยแก่นะดิเอ้ย
อย่าเศร้าอย่าเศร้าครูอย่าเศร้า ผมเข้าใจฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว
ผมเข้าใจนะวันนี้ว่าครูจะโดนแกล้งอะไรบ้าง
เช็ค
โดนอ๋อนี่ครูโดนแกงแน่นอนฮะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แล้วนายบอกไม่มีไง
ไม่มีหรอก
แล้วเมื่อคืนเราบอกว่าไม่มี
อะไร
เอาเราบอกว่าไม่มีไง
เอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวมาเลยติดปากเลยใช่ไหม
วันก่อนกับ
เปรี้ยวจัง
หวาน
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีชาวบ้านทุกคนนะครับ
ตอนนี้คุณดู
ทางบ้านทางบ้าน
ตอนนี้คนดู 3,000 คนแล้วครับมีครูเบียร์มีอะไรอยากจะบอกคนดูบ้างครับ
ก็ใครที่ยังไม่ซื้อบัตร stream นะคะ วันนี้ก็ยังเปิดรับอยู่จนถึง
ครับจนถึง
6:30เอ้ย 6 โมง
6
ครับ
เย็น 6 โมงตรง
โมง เย็น 6 โมงตรงนะครับผมเพราะเราเริ่ม stream ประมาณ 1 ทุ่ม
ใช่
1 ทุ่มนะครับ
อ่าฮะ
ครับ late ประมาณสักไม่เกิน60 นาทีครับผม
ครับ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นไลฟ์2 ทุ่ม หยอกครับหยอกหยอกหยอก
ครับผมซื้อบัตร
เบียดหมด
ได้ที่เพจที่ปักหมุดอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
จิ้มลิงก์เข้าไปเลยนะแอดมินรอตอบ
แค่ เมื่อวานเราขายบัตรละ149 บาทนะครับ
วันนี้ครับ
วันนี้นะครับ
วันนี้เราก็ยังขาย49 บาท149เหมือนเดิม
149
<laughs> จะลดเหรอจะลดเหรอ จะลดมันจะดีนะ
งานก็จริงก็ไม่รู้นะ149 บาทเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
ใครที่ยังไม่ซื้อหรือ
ใช่ครับ
ต้องการซื้ออยากเข้ามาดูอยากเข้ามาสนับสนุนน้องๆแล้วก็พวกผมแล้วก็น้องเบียร์นะครับก็ เข้ามาซื้อกันได้นะครับที่เพจ
เพจครับเพจ
เป็ดเป็ด
ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับผม
เป็ด
ส่วนใครที่มีบางคนบอกว่าเขาไม่รับ True Wallet นะครับก็ให้เพื่อนโอนให้ก่อนก็ได้ครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องให้เพื่อนครับ
อ๋อ
เอาตังค์เพื่อน
หลักเกยหลักเกยบ้านเราหลักเกย
ใช่ครับผม ความสนุกของเราอยู่ประมาณ1 ทุ่มถึงประมาณ4 ทุ่มนะครับผม
ใช่ครับ
เพราะเราต้อง fix เวลานิดนึงครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ใช่
เคอร์ฟิวนะครับเคอร์ฟิวด้วย
นะครับ
ฟิลเจอใช่
เคอร์ฟิวด้วยแล้วก็
มีเคอร์ฟิวด้วย
เราต้องแต่พวกเราทุกคนนะครับทีมงานที่อยู่ในนี้เขาเป็นแบบปิดนะครับเพราะเรา swab อะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนต้อง
ใช่
swab ก่อนเข้า
ใช่ใช่
โซ
งานนะครับ
แต่ก่อนสมอไอ้ตุ้ย
แต่ก่อน
ก่อนสวกนี่มีอะไรอะไรบ้างฮะ
ฮะ
มีก่อนสวกนี่ต้องทำอะไรบ้าง สวกเอาสวก
มึงจะออก smoke ใช่ไหม เอาให้น้องฟุกพูดคุยกันบ้าง
แตก
ครับก็ทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนจริงๆวันนี้สวัสดีแม่ยกทุกๆคนนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีทุกๆไม่คนเลย
ครับผม
ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วครับพี่
นะครับ ตอนนี้คนดู 3,100คนครับผม
คอนโด 3,400 คนครับ
400
3,400 คนนะฮะ
3,400 แล้ว 3,400
เฮ้ย
เน็ตช้านิดนึงครับ
แล้ว
มีคนบอกว่าใครซื้อบัตรงวดนี้ขอให้ถูกหวยจ้าสาธุ
สาธุ
แล้วเมื่อคืนอยากจะบอกว่าโรงแรมที่เราไปนอนที่ไปนอนเมื่อคืน
ชึบ
ผีดุมาก
บังเอิญว่า ฝันอีกแล้ว
ฝัน
ฝันแต่ความฝันขอเล่าใน
ว่า
stream ก็แล้วกันเป็นฝันที่
โอ้ย
ฝันดีฝันดีฝันแบบนี้คือฝันดีใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็รีบเลยคือเราจะให้บันทึกหน้าจอแค่ใน stream เท่านั้น
เมื่อคืน
ผมรู้ว่าครูฝัน
เมื่อคืนฝันเองฝันเองรู้
ผมรู้ว่าครูฝันถึงเรื่องอะไร
แป๊บมึงไม่ต้องพูดได้ไหม
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันและ
แต่งงานของเรา
อันนั้นยังฝันดีนะ
ยังคง
ฝันของผมนี่ยิ่งกว่า
ฝันยังไงฮะ
เมื่อคืนตอนจบเมื่อคืนก่อนนอน เลื่อนไปดู AEIOU สุดท้ายแล้วเมื่อคืนฝันว่าผมได้เข้าไปเล่นเกมจริง รู้ไหมว่าคนที่ยิงผมคือใครนี่ไงฆาตกร ยิงผมเสร็จปุ๊บผมลงไปนอนทีนี้ผมโดนยิงไปแล้วหนึ่งนัด ผมก็ลุกขึ้นมาอีกมีการถามผมด้วยมึงตายแล้วมึงขึ้นมาทำไม
ลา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 กู
ฮามากเมื่อคืนฝันสงสัยดูหนังเยอะนะฮะอินอ่ะสวัสดีไปยังทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้พี่เนเป็นยังไงบ้าง
ชาวบ้าน
ตอนนี้ 3,500 คน
มีคนที่ชื่อซินซินมาเม้นอยู่อ่ะครูเบียร์ใบหวยใน stream แน่
อันนั้นกิ๊กผมเอง
อ่ะ คลิกหรือว่าแม่บ้านพูดดีๆ
แม่บ้านเอาคนไหน
ไม่อยากจะพูดเลยนะเนี่ยมันเจ็บคอ
เอาดีๆ
ผมรักเดียว
รองเท้าก็สวยนะสีม่วง
ใช่ใช่ เดี๋ยวไม่ต้องเอาของไกลตัวพี่ดูเคสโทรศัพท์เขาก่อนดิ
เออ
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
เออ
ไม่ได้เอามา
พี่
ช่วงนี้โทรศัพท์พี่หาไม่ค่อยเจอ
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องหายากหน่อยเดี๋ยวถ้าหาง่ายเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยปลอดภัยกับพี่ ต้องหายากช่วงนี้โทรศัพท์พี่หาตัวยากมีตู้เซฟไว้ตู้เซฟไว้
ตู้เซฟรหัสอะไรฮะ
หัดทำไว้ได้มึงอ่ะ
และอ้าว
หัดทำไว้บ้าง
ฮะ
หัดทำไว้บ้าง
ผมไม่มีอะไรเพราะว่า
รักเดียวรักเดียว
ผมไม่มีอะไรต้อง
ได้แบ็ค
ใช่
ปิดโป่งปิดปุ้งปุ้ง
อย่าเหมือนเมื่อคืนนะ
โบ๊ะบะ
อยู่กับเบสอยู่กับเบสอย่าเหมือนเมื่อคืนนะ
ฮะ
เฮ้ยผมอยู่กับเบสผมอยู่กับเบส
อุ้ย อยู่กับเบนซ์เหรอ
อ๋อ
ก๊อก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 
อ๋อ
ผมอยู่กับเบส
เฮ้ย
สวัสดีฮะสวัสดีแม่ออนนะฮะ
แม่ออนก็มา
ผม ส่วนมาก
แม่หนึ่งก็มา
ผมเจอแม่ออนเนี่ยแม่ออนช่วงนี้กระโปรงนูนมาก
ครับ
ใช่ครับกระโปรงนูนนูนเลยใช่
ส่องซูมไหม
ซูมอยู่
ซูมบ่อยไหม
ใช่ก็แม่ออนคือแกเป็นวิศวะ
วิศวะอะไรฮะ
แกจะมีร่องอยู่
ทำไมครับ อ๋อมีร่อง
ร่องไงฮะ
มีร่องวิศวะ
<laughs> ฟุกไปหาอะไรไปวัดไหมไปหาอะไรไปหน้าไปวัดไหม
อะ พี่ก็รู้แล้วผมเป็นฟุกมุกแป๊กยังหัวเราะกันอีก
ครับ
และวันนี้ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณแม่ยกพ่อยกทุกๆคนนะครับที่
ครับ
ครับ
ซื้อของมาให้นะครับ ตอนที่เราให้เข้ามากินไม่ว่าจะเป็น
โล ใช่ใช่
พิซ KFC พิซซ่า
KFC พิซซ่า
ชาไข่มุก
น้ำส้มน้ำโค้ก
น้ำเครื่องดื่มแล้วก็ซูชิ
ครับ น้ำอะไรนะครูน้ำส้มใช่ไหม
น้ำส้มน้ำโค้กนะไม่ใช่น้ำท่อม
ครับ ไม่ใช่หยอกเล่น น้ำส้มนะ ไม่มีอ่ะนู่นใครที่เป็นสะบัดตูดอยู่วะนั่นน่ะ
น้องฟุกครับ
ครับ
น้องฟุกฮะ
ฮะ ใครเรียกครับพี่
น้องฟุกครับ
ครับ
นอกจากวันนี้เราจะร้องเพลงกันแล้วเรามารอลุ้นกันครับผมว่าเพลงพิเศษนะครับของครูเบียร์วันนี้จะเป็นเพลงอะไร
อ๋อเหรอ
โอ้โห วัน
สิ้นสุดกันที่ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ว่า
ว่าชาติ
ว่าชาติ
ชาติ
นี้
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 ชาติ
ชาติ
ชาติไหน
ไหน
ไหน
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
ก็สาแก่ใจ
ซาบซึ้งสวงใน
ไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยว
รู้ไหมเพลงนั้นเป็นเพลงอะไรที่หนูจะร้อง
เดี๋ยว
ป้าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เล่าใจป้าสะบอป้าสะบอ
ป้าพยอมป้าพยอม
เฮ้ยป่าไปเยอะป่าไปเยอะ
คือ ฟังแล้วร้องเพลงอีสาน
อันนี้ได้อันนี้ได้
ร้องเพลงอีสานแล้วนักดนตรีอยู่นะ
นักดนตรีนี้คือไม่ค่อยได้เล่นครับ
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ค่อยเล่นสามช่า
อ๋อ
เหมือนพี่นัทเนี่ยพี่นัทแกจะเล่นสไตล์ร็อกครับ
ครับ
ร็อกวาไรตี้
อ๋อ
ร็อก
นะฮะ
ร็อกมาดูร็อกมาดู
เช่น
นะ
ไว้เลยนี่
ไม่ใช่ล็อกไรเดอร์นะ
ร็อก ดีนะไม่มีเสียงหมาเห่าออกมา โอ้นั่นไงอย่าให้ทักอย่าให้ทัก
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยว ให้น้องปาล์มพูดบ้างครับน้องปาล์มเพิ่ง
ฮะน้องบาง
มาช้าแล้วมาช้าแล้ว
ก็มีเหตุผลมีเหตุผล
ฟามอ
ฮะ ใช่ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละครับ
เอาเป็นคนไม่มีฐานนะสรุปแล้วอ่ะ
อืมใช่ใช่
คนไม่เอาถ่านอ่ะ
อ้าว
เอาแต่เมีย
ว้า
เอา นี่ กูชอบใช่ไหม
เมี ยคุณไหน
เรา
ผมก็มีอยู่คนเดียว
เมีย
อ๋อพี่เคสมอซอ
เอาเมียคนไหนอะ มึงพูดเข้าตัวเองนะเอาเมียคนไหน
น้
เอาเมียคนโน้นที่คนนี้ที่
องเคสน้องมิวน้องอายเราไม่ตั้งมากมายเราไม่ยอมเรียกกันนะ
มึงพูดเข้าตัวเองนะ
พี่ๆครับ ผมรักพี่ๆนะครับ
ละกันละกันละกัน
รักกันรักกัน
เชฟ
รักกันวันนี้ตีกันพรุ่งนี้
วันนี้ให้พี่ปาล์มออกมาทักทายแฟนคลับหน่อย